สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SwapGamerTV Channel แล้วก็ผม Bank'er ครับ ก็วันนี้ Spec Ops ของเราก็มืดนะครับ พระอาทิตย์ตกดินก็ The sun go down โอ้กันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ต้องผิงไฟพักผ่อนเลยนะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ หลายคนก็แบบคงจะได้ยินเสียงหูฟังที่ดังแบบนี้ครับ ดังเป็นเสียงรบกวนครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ ผมตอนนี้ผมไม่ได้ยินนะครับ แต่อัดมาแม่งได้ยินทุกทีเลย คือต้องขอประทานโทษจริงๆครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร เปลี่ยนหูฟังก็แล้ว อะไรก็แล้ว มันก็ยัง มันก็ยังคงอยู่ มันยังไม่หมดไป ใครเป็นกูรูด้านอุปกรณ์คอมก็คงต้องขอเทคนิคอะไร ขอวิธีแก้ไขหน่อยครับ อืม ต้องขอโทษจริงๆครับ มาต่อเลยดีกว่าครับ จากที่คุณวอลเกอร์เขา rolling in the deep ลงมาด้วยความเร็วสูง อืมอู้แต่ก็ยังไม่ตายครับ นี่ โอ้อืมโอ้หัวแตกเลย ไม่ใช่ แค่ถลอกเท่านั้นนะเพื่อน อ้าวเหรอ เฮ้ย อืมอืมเกือบไปแล้ว
Lugo,
อดัมลูโก้ได้ยินฉันไหมเนี่ย อืม เยี่ยมเลย ไม่มีสัญญาณอีกต่างหากอืมมันลงมาแถวนี้แหละ นี่เห็นกูตกลงมาอยู่เนี่ยทำไมไม่คิดว่ากูตายกันบ้างวะ ต้องหาไรเฟิลให้เร็วที่สุด มึงไง โอ้ถือไรเฟิลมาใช่ไหมเพื่อน ฉันรู้ ต้องหาไรเฟิล เอ้า ไม่ได้ไรเฟิล ได้ลูกซองไปใช้ไปแก้ขัดก่อนแล้วกันเพื่อน นี่เน่ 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 อ้าวไอ้นั่นค้าง มึงค้างทำไม มึงค้างทำไม เหลืออีกนัดหนึ่ง วอลเกอร์ได้ยินไหม ได้ยิน เป็นสบายดีไหม
Do I sound okay?
มึงคิดว่ากูจะโอเคไหมเนี่ยฮะตกมาข้างล่างนึกว่าจะโอเคไหมเนี่ยมีถามมาได้ไม่โอเคเว้ย นี่อุ้ยอุ้ยแรงว่ะแม่งดอกเดียวถึงคาดเลยอุ๊ยมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วโอ้เสียวเสียวอีอีอีโอเคใครยิงวะเฮ้ยเปลี่ยนปืนเพื่อนปืนนี้แล้วกันเฮ้ยไปทำอะไรตรงนั้นนี่ปืนนี้ก็แรงดีเหมือนกันนะเฮ้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมาอยู่นิ่งไปเฮ้ย มายืนอะไรตรงนี้ให้ยิงเล่นๆมึงอีกคนเนาะไม่ตายตายเป็นซะละ ตายยังอ่ะ อี อี นี่ นี่นี่อุ้ยมาแล้วมาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเฮ้ยเอ้ยมึง โอ้ยเสียวเสียวครับ แม่งเอาเสียวไปวูบหนึ่งเลยทีเดียววูบหนึ่งครับวูบ อ่าเยี่ยมยังไม่ตายอุ้ย นี่ไง
What the hell took you so long?
ทำไมถึงช้ากันจังเลยล่ะเพื่อน
Elevator was broke.
ก็
Had to take the stairs.
ลิฟต์มันพังเราก็เลยใช้บันได กัน
This isn't the time, Sergeant.
มันใช่เวลาไหม Sergeant
He's fine, Adams.
ไม่เป็นไร หรอกอดัม
So am I. No need to get worked up.
เรากลับไปทำงานกันดีกว่า โอ เค
I know. I know. Got a lock on the signal, Lugo?
โอเคตอนนี้ สัญญาณเป็นไงบ้างอ่ะ
Yeah,
ดีเราใกล้ละ
close. Then let's move.
โอเคงั้นไปกันเถอะ อุ้ย สัญญาณนี่คือสัญญาณของคุณแดเนียลนะครับเราใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับอู้ ไอพวกนี้ก็จู่โจมมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยจะบอกคุณผู้ชมซะหน่อยว่า เราต้องกลับไปทำภารกิจต่อเนี่ยมึงก็ ทำทำไมไม่ตายไปซะใส่แว่นนี่นึกว่าเท่หรือยังไง อืม ไปเถอะเพื่อน มีกระสุนแถวนี้ไหม ไม่มี อุ้ยอู้อู้ไฟนี่มันเผาเราได้เฮ้ยเสียงเสียงปืน
Got stragglers over here! Get them
ไป อยู่อะไรบนนั้นน่ะ
Find the shipping container!
จัดการมันเพื่อน ตั้ม
Tango down!
อ้าวจัดการต่องานนี้มอบให้อดัมนะครับ เพราะส่วนใหญ่อ่าจริงๆด้วยครับอดัมเป็นคนจัดการเมื่อกี้หัวหลุดมานี่เลยอ่ะ <laughs> ต้องเปลี่ยนปืนซะแล้วปืนนี้กระสุนเยอะดี เฮ้ยตบแม่งเลยอุ้ยแม่งมึงจะเยอะเกินไปละ ทำไมต้องตบครับเพราะว่ายังไม่เคยตบให้คุณผู้ชมดูเลยครับ เกมอื่น shooter อื่นนี่เขาใช้มงใช้เมนครับเกมนี้ไม่ต้องครับใช้ด้ามปืนตบกันเลยทีเดียว ตบแบบนี้ครับ ตบแบบนี้นะครับ ตบแบบนี้ครับ มีสองท่า
Adams, get that door open.
อดัมเปิดประตูนี่สิโอเค อืมเยี่ยม อืม
What is...
อืม
Multiple contacts coming up behind us.
ศัตรูอยู่ข้าง หลังเราเต็มไปหมดเลยเราติดกับมันแล้ว
There's a turret over there.
วอลเกอร์ เห็นปืนกล
Cover me while I get this door open.
นั่นไหมโอ้โอเค
No problem.
เห็นประตูแล้วก็ อืม
I can help, boss. Just give me a target.
โอ้โหเต็มเลย วิลูโก้ช่วยมายิงด้วยครับโอ้โหนึกว่าจะจัดการคนเดียวซะแล้วงานนี้เอ้ยมาอยู่อะไรตรงนี้แล้วเพื่อน เอา อืมโอ้โห อู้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 ตายซะ อู้ bullet time ครับดึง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 
Requesting backup ASAP!
เฮ้ย ไปอยู่อะไรบนนั้นน่ะไม่กลัวตกกันหรือยังไง
Sound like an exit!
อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวลูโกเหงาครับ ช่วยงานหน่อย เอาใครยิงอู้เสียว เสียวกันหน่อยทีเดียว ลูโกช่วยฉันยิงหน่อยเพื่อน
On the crane! Take him out!
เฮ้ย ไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ เอ้า ใครยิงอีกเนี่ย อืมนั่นก็ยิงไวดีเหมือนกันเนี่ย อืม ประตูเปิดแล้ว ไปกันเถอะ นี่มันจะไวเกินไปป่ะเนี่ย นึกว่าจะมีให้เยอะ
What is that smell?
ได้กินนั่นไหมอ่ะ กินอะไรอ่ะ ได้กินแต่ผัดกะเพราที่อยู่หน้าคอมเนี่ย ไม่เห็นได้กินอะไรเลย อืม อือหือ ชัดเจนครับ
Fucking God.
โอ้พระเจ้า
Jesus.
บ้าเลย
Bye.
ศพเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ เอ้าแล้วกูโก้ไปไหนวะน่ะ อ้าว อ้าว อ่ะนี่มึงติดบักอะไรกันเนี่ย นั่นเสียงอะไร Lieutenant Daniel คุณยังอยู่กับพวกเราใช่ไหม Lieutenant Daniel อืม โอ้โห นี่พวกมึงยังจะทรมานเขาต่ออีกวะเนี่ย ไปดูอะไรวะ เออ โอ้
thirty-third did this to their own men?
อ๋อ พวกนี้คงเป็นคนที่มาก่อนพวก
You were right.
ก่อน Lieutenant Daniel นะครับ โดนทรมานแล้วก็ตายไป ทีละคนทีละคน ชีวิตช่างแสนเศร้า ภายใต้ผืนธงชาติอเมริกา วีรกรรมของเขาจะถูกเป็นที่จดจำครับ นี่ โอ้ เพิ่งเห็นแผล นี่ครับ ต้องมาดูแผลจากที่ตกมา Rolling in the deep แผลถลอกที่หัว แล้วก็มีเลือดที่คอนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้สำหรับ Delta Force เป็นเรื่องชิวๆ ไปเถอะเพื่อน
Get ready. They'll be waiting.
เตรียมตัวให้พร้อมนะ พวกมันรอเราอยู่ ไปเพื่อนอดัมไป นำไป นำไปเพื่อน ฉันเป็นหัวหน้า อืม
There ain't no one here.
ไม่เห็นมีใครอยู่นี่เลย กัปตัน
I see it.
บนบันไดอ่ะ โอ้ อืม มันต้องทำหน้าเหี้ยมด้วยวะอดัม อืม
This is Daniels.
ถ้านี่คือแดเนียลแล้วก็เขาก็คงตายมานานมากแล้ว
Dead a long time.
อืมอี
Set up.
โอ้ มันถูกติดตั้งเอาไว้เอ้ย ประมาณว่าเราติดกับอะครับ
No fucking clue.
ว่าอะไรนี่มันอะไรกันเนี่ย มี คนส่งข้อความกลับมาแล้ว
Identify yourself.
นายคือใครฉันเหรอ
Captain, go fuck yourself.
แล้วนายเป็นใครล่ะฉันคือกัปตันโอเคกัปตัน ตอนนี้ กับดักที่เอาไว้ดักคนชื่อกูเหรอ ยังไงวะ ไม่มีใครรู้ว่านายเป็นใคร แต่นั่นมันก็อันตรายนะอันตรายยังไงวะเอ้ยอันตรายกับใครอันตรายกับทุกคน
Dangerous to who?
เลย
You didn't actually think we'd just let you walk in here, did you?
นายคิดว่า นายมานี่นายมาเพื่ออะไร
Yeah, we did.
โอเค
We're looking for survivors.
พวกเรามองหาผู้ รอดชีวิต
Well, you found some.
อืมนายเจอแล้วนิดหน่อยนะแต่ว่ามัน มันเป็นคนไม่ดีอย่างนี้หรือเปล่าครับ อืม ไป ฝึกการแปลแบบรวดเร็วมาครับ ก็ยังไม่ดีพอครับมันเป็นปัญหาของผม แปลไม่ทัน ก็พยายามแก้ไขต่อไปนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ข้างบนนั่นมันกู ออกไปจากที่นี่ นี่ เฮ้ย อืม
Don't stand there, run!
อย่าอยู่ตรงนั้นวิ่งโอ้คนนั้นคือกูเหรอครับเนี่ยแต่นั่นไม่ใช่กูครับกูถ้าถ้ากูคือคนนั้นว่าใครจะเล่นกัปตันวอลเกอร์ อยู่ไว้ตรงนั้นโอ้พระเจ้าทำตามที่ฉันบอก โอเคนั่นคือใครอ่ะฉันคือ agent กู ซี ไอ เอ นั่นคือกัปตันวอลเกอร์สินะ
How do you know who we are?
นายรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นใคร ฉันก็รู้พอได้อะแต่เราไม่มีเวลามาพูดกันละใช่ ผมก็ เสียสมาธินะครับเล่นไปด้วยยิงไปด้วยเนี่ย พูดไปด้วยเนี่ยพูดผิด อืม เอาระเบิดเต็มระเบิดเต็มก็ใช้ไปบ้างสิเพื่อน ใช้ไปบ้างดิเพื่อน ใช้ไปบ้างอืมอย่างนั้นแหละ นี่คือเก็บมาตั้งนานนี่ยังไม่ได้ใช้เลย อุ้ย โดนยิงอ่ะ อย่าไปเพื่อน อย่าไปเพื่อนไม่วิ่งแล้วเพื่อนอืม ขว้างระเบิดไปใช้ไปให้หมดครับ ตายกันเปล่าเนี่ยโอเค อืมคืนนี้กระสุนเยอะดีนี่ เฮ้ย
You got it. Hey, you got another option. I'd love to hear it.
อู้อู้พระเจ้าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้เพื่อน เพื่อน จิ้มเข้าไปหนึ่งจึกอะดรีนาลีนพุ่งพล่านเอ้ามึง โอ้ โอ้ ตายไปเนี่ย โอ้ อืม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  ไปเพื่อน เฮ้ยเงียบ นั่ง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  อืมอืม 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 Tango down แปลว่าศัตรูร่วงแล้วครับ แต่ถ้าเปิด mango down แปลว่ามะม่วงกำลังตกมาให้สอยกิน อือหือตลกกับคุณไหมเนี่ย ใครครับตลกบ้าง อืมหัวแตกกันเลยทีเดียว ติด bullet time โชะ ตายแล้วมึง ตายแล้วบอกให้ตาย ทำไมไม่ตายกันเนอะโอ้ เยี่ยมเพื่อน ค่อยๆขยับเพื่อน ใจเย็นๆ อุ้ย อือหือ เฮ้ย ว่างระเบิดไปแล้ว อืออุ้ย เกิดฝุ่นละออง โอ้ย ยิงมัน โอ้ย กูจะตายละ อย่าเพิ่งยิงเลย อู้ มันเห็นได้ไงวะ กูยังไม่เห็นมันเลย นี่มึงจะแม่นกันเกินไปวะนะ นี่นี่นี่อู้อู้ตายเลยทีเดียว เออ ต้องขออภัยทุกท่านเลยครับ ผมตายแล้วครับ อือหือ พระเจ้า อืม อี โอ้โห นี่กูเกิดไกลไปไหมเนี่ย อะไรของพวกมึง อุ้ย มึงตบเป็นคนเดียวแล้วไงวะ นี่ อีอะไรนักหนาเอ้า เพื่อน เอ้ายังไม่ตายอีก ยัง เอ้าไม่ขยับอ่ะ ยัง ยัง ยังไม่ตายอีก นี่ โมโห นี่เขาไม่มาเกิดไกลไปไหมเนี่ย มันเกิดไกลไปไหมฮะ มันเกิดไกลไปไหม มันเกิดไกลไปไหมฮะ เกิดไกลไปไหม นี่บาเลือดครับ สาดกระสุนเข้าไปเพื่อน เอายังไม่ตายอีก ยัง ยัง ยังไม่ตายอีก อืมนี่ เฮ้ยโช ตาย เอ้า ขว้างระเบิดอะไรตรงนี้ นี่ ไอ้นี่อะไรนักหนาวะเฮ้ย โอ้ อืม อืม เยี่ยม งับ โอ้ ทางออกอยู่ข้างหน้านี่ อืม อืม เหมือนใครบางคนจะได้เพื่อนใหม่นะ ตอนนี้ฉันมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้นายดูนะ ก่อนที่นายจะไปเจอ ก่อนที่ฉันจะเอาเซอร์ไพรส์นั้นไปให้กับกูอีกทีหนึ่ง เข้าไปอีกหนึ่งจึกเพื่อน นายจะตายแบบฉันไม่ได้ เพื่อน เพื่อนกูยังมีวันเมินวะ ทำไม ทำไมเราถึงตายวะ ทำไมเราไม่เมินแบบเพื่อนเราบ้างวะ โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรม นี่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  ยัง ยังจะหลบอยู่อีก พวกนี้นี่ไม่สมกับเป็น Delta Force เลยครับ สมแล้วที่อยู่แดนเตอร์เติร์ด เป็นได้แค่นั้นเหรอเพื่อน เฮ้ย โอ้โห นี่เซอร์ไพรส์มันใช่ไหม เออ เซอร์ไพรส์จริงๆเลยเพื่อน อืม นี่มึง อืม อืมไม่ เฮ้ยฉันชอบเพลงนี้ หุบปากแล้วก็วิ่งต่อไป ไม่ต้องมาบอกไม่อยากรู้โอ้ ระเบิดเพื่อน เรามีกันสามคนนี่ เล่นกันอย่างนี้อย่าวิ่งขวางทางดิโธ่ ไปเร็วเพื่อน เพลงมันดีว่ะเฮ้ย วิ่งแล้วโอ้โห เอ้าอดัมโดนยิง อย่าอย่าตายเพื่อนอย่าเพิ่งตาย อือแค่ปืนกลก็จะตายแล้วยังจะยิงระเบิดมาตูมตามโอ้โอ้ โดนหนักขนาดนี้นี่เห็นทีคงต้องจบ part นี้กันนะครับให้พวกเขา